ยิม อ่ะไปบนสังเวียนเลือดเลยครับออสครับ
อ่ะยกนี้น่าจะเห็นอะไรมากขึ้นนะครับดูเชิงกันแล้วสองยก มาออกมานี่โชว์เตะหนักๆแล้วนะครับทั้งคู่ครับ ยกสามเกมต้องเปิดครับจะมาจ้องหน้าจ้องตาโยกไปโยกมาไม่ได้นะครับกรรมการเตือนไปแล้วด้วยครับ
เอาละครับก็ดูว่าทางด้านของสุรศักดิ์ขยับเข้าไปหาโดนแข้งซ้ายหน้านะครับของธันวาเล็กนี่โต้คืนแล้วนะครับสวยงามครับดอกนี้ สุรศักดิ์ไม่สนพยายามจะเบียดไปเรื่อยนะครับเหมือนสองยกที่ผ่านมานะครับขยับเข้าไปแล้วก็มีเตะขาต่อยหมัดแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ชัดเจนมากนะครับเพราะว่าดูแล้วธันวาเล็กเองก็รัดกุมจริงๆครับไฟนี้
ธันวาเล็กก็ยังไม่กล้าออกแบบแหมเต็มตัวเท่าไหร่นะครับ โอ้โหดูเหวี่ยงฮุกซ้ายครับ ยังไม่โดนครับ นี่ครับโดนหมัดไปแล้วครับธันวาเล็กจะรับอย่างเดียวก็ไม่ดีครับต้องมีโต้บ้างครับต้องทำให้พี่นี่รู้ว่าน้องไม่กลัวนะครับ
ถ้าน้องไม่กลัวก็สนุกครับ ครึ่งทางแล้วนะครับ ขยับโยกสร้างจังหวะอยู่ครับ ยังไม่ไหลลื่นนะครับอาลี
ครับเรียกว่าเกมการชกนี่ดูว่ายังขาดขาดกันเกินทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะทางด้านของสุรศักดิ์นี่พยายามเบียดเข้าไปแต่ว่ามีลูกเตะขาต่อยหมัดดูว่าจะชัดเจนหน่อยนะครับในขณะที่ธันวาเล็กนั้นขยับหลอกล่อแล้วก็ออกแข้งสกัดเอาไว้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบครับพยายามโต้คืนตลอด เกมการชกจนถึงตอนนี้ก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับจับตาดูดีๆครับ
ยังเห็นรอยยิ้มที่มุมปากของธันวาเล็กนะครับ ก็พยายามจะเก็บอาการครับ จังหวะที่โดนสุรศักดิ์นี่ออกอาวุธ muaythai เข้าใส่ครับ
เขาบอกว่า muaythai โดนแล้วอย่าอย่าออกอาการครับ รอยยิ้มของนักสู้ครับอาครับ จับขารุ่นพี่ส่งหงายท้องไปเลยครับ สุรศักดิ์ สั้นกว่าเยอะครับแต่ว่าหนาเหลือเกินครับแผ่นหลัง ป้ายหน้าสะบัดด้วยศอกครับอาครับ ต้องตะลุมบอลแล้วครับอาลี
เอาละครับพยายามเบียดเข้าไปนะครับมีหมัดมีศอกแล้วครับสุรศักดิ์เพราะว่าอยู่นอกนี่รู้นะครับว่า รูปร่างก็เสียเปรียบนะครับไปชิงจังหวะออกกันนี่จะลำบากเหมือนกันเอาละครับทีมงานนี่สั่งเดินแล้วนะครับสุรศักดิ์มีหมัดนี่แหละครับต่อยแล้วก็ทำท่าจะวูบวาบเหมือนกันโอ้โหลูกนี้จะพลิกเขานะครับแต่ว่าล้มไปเองนะครับทางด้านของสุรศักดิ์
เอาละครับเริ่มจะออกกันจริงๆแล้วนะครับ สุรศักดิ์นี่โอ้โหจังหวะการเหวี่ยงหมัดแต่ละครั้งนี่น่ากลัวครับ อ่ะธันวาเล็กต้องกาสูงเกี่ยวแล้วก็คืนเหมือนกันครับน้องต้องคืนนะครับ
ต้องไหลลื่นครับอาวุธ muaythai ทีสองทีนี่แม่ต่างคนต่างแข็งแกร่งครับเอาไม่อยู่ครับ อ่าครับผ่านสามยกครับ
เป็นกำลังใจนะครับเอาละครับมาดูกันนะครับดูนี่แหละครับลำตัวเปิดเกมทันทีเลยนะครับสุรศักดิ์เอาละครับเตะขวาต่อยขวาหมัดโอ้โหเริ่มจะออกได้น่ากลัวขึ้นครับ
อ้าวเน้นเลยนะครับเน้นเลยนะครับ เริ่มจะสาดแล้วครับทางด้านของอาวุธทั้งคู่ แต่ว่านิ่งเหลือเกินครับอ่าเรีย้บร้อยครับเรียบร้อยเลยครับ
โอ โอ้โหฮุกซ้าย
โอ้ไปง่ายเหลือเกินครับออสครับ
โอ้โหฮุกซ้ายครับพี่นกครับ
ฮุกซ้ายลำตัวทีเดียวครับเดี๋ยวน่าจะมีภาพช้าให้ดูกันนะครับ
โอ้โหหมัดเดียวไปเลยครับ สุรศักดิ์ครูดามยิมครับฮุกซ้ายน็อกครับยกสี่โอ้โหนี่หลายคนไม่รู้จักนี่แหละครับดาวดังจากใต้ครับจากจังหวัดตรังครับ
ไฟที่แล้วก็ต่อยท้อง
ใช่ครับ
ชนะน็อกมานะครับ
ดูภาพช้าครับ ดูอีกครั้งครับ ชายโครงครับคือตัดลำตัวเหมือนนักมวยสากลอาชีพเลยครับพี่นกครับ
อ่ะดูหลายๆมุมนะครับสวยงามครับภาพช้าๆชัดๆครับ ซ้ายครอสชายโครงตัดสีข้างลำตัวครับเรียบร้อยครับ หมัดเดียวจริงๆครับ ดูอีกหลายช็อตนะครับดูครับ โยกเข้าไปออกจากหัวไหล่สะบัดจากลำตัวครับ สะโพกหัวไหล่แรงเหวี่ยงครับซ้ายทีเดียวครับ แม่สี่สุดท้ายพอดีครับตรงนั้นครับ
นี่แหละครับหมัดเดียว
สี่โครงอ่อนๆครับคุณอาลีครับ
รับอาชีพ